คิดลายไปจ้ะ
บ่นะ
แมน เบิ้งสิเช็คเบิ้งนี่หูเต้นเฮ้ยหัวใจ
บ่ห่วยบ่เต้นกันเนาะสิใช่
นี่สิใช้กันมาตรวจด้วย
เออตรวจเบิ่งอีกพุ่น
เออเออสิใช้ไม่ไม่บางป้าจะตรวจเบิ้ง
สองมึง
ตรวจเบิ้ง
เออเห็นว่าเห็นว่าสิใช่
เฮ้ยเออ หัวใจ
ส่องมึง
ลังแบบ
กำลังสับสน
กำลังบน กำลังสับสนตอนนี้เด้อหัวใจเจ้าป้าตรวจเบิ่งหัวใจแม่เจ้าหัวใจแม่เจ้าตอนนี้กำลังสับสนกระบนกระวายอยู่
มี มีหยังปิดบังป้าอยู่บ่ติ
อืมแล้วก็มีเรื่องผิดหวังป้าอยู่นี่
เออ
บ่ยังมีนี่นะ
<laughs>
บ่ได้เปิดเผยเบิดเลย
บ่นะ
เมื่อยยังสกเสาอยู่หน้าตายังบ่ชื่นตาหวานอยู่
ไปหาหมอก็ไปดูอยู่ ว่าสิไปดูอีกยันว่ามีแนวตั้งกว่า
ไปไปมาเด่นมาลัดป้านี่พี่
ไป เอ้าพี่บ่ซั่น
มาลูกมา
ไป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 พุ่นไปป้าพุ่นเร็วไป
ไป ไปอาบน้ำไปอาบน้ำกินข้าวไปกินน้ำบ่ข้าวนะ ไปไป มึงเด้อมึงมื่นเด้อ แม่เจ้าไอ้ ล่างเพื่อนใหม่บ่นี่ ป้าแต่เว้ย แม่ทูเรื่องมอง
มื่นแน่นี่มานั่งพี่ลูกมานั่งพี่ยันมื่นยัง
มองเกี่ยวกี่ตม นั่งพี่ปะนั่งพี่ปะ
มันยังเปียกอยู่น่ะ
ไปแม่อาบน้ำไปแต่งตัวรอปะ อืมไก่มานอนอยู่นี่เนาะ
มัน แม่น มันเปียกอยู่เฮือนก็ยันมาขึ้นไปยังบ่ได้แห้งยังมื่นนะ
เปียกมันยังให้พี่น้องเลย ไป มาบอกพี่ลูกแม่ทั้งอยู่หลังบ้านพ่อแม่อะมาลูกไปอาบน้ำไป กินฮอดอยู่บอกป้าประมาเนี่ยฮะ เห็นป้าอยู่ว่ากูอารมณ์เลยนี่
อืม
เอ้า นี่ก็มัน ดมว่าเขาอันนี้ อ่าอันเนี้ยปิ้งตับก็ปิ้งปลาเอาไว้แม่เตียว
เฮ้ยให้แม่พุ่นเบิ่งแน่มือน่ะ มือมือน่ะเบิ่งแน่มีแต่ขี้ดินไปไปไป
โอ้ยดินได้นี่ไปไปไป
ให้แม่ไว้ไปดูไป
แต่เว้ย ลูกชายระวังนะลูกจะอาบน้ำให้ไปนี่
มีแต่ขี้ดินนี่ พุ่นแม่กะ
ไหน
ไป
จอนฉินจอนฉกอยู่แม่
อืม
อืมแม่ทูนี่แหละ
ไผมาน่ะบอกแม่อยู่ไผมา
ให้มาให้มาบอกแม่เด้อ
ฮะ
ป้าคนสวยอ่ะ ป้าคนสวยอ่ะ อ่ะน้องเอาปิ้งตับก็ปิ้งปลา
อ่านคิดอันอันซ้ายเข้าตาไปจักคืออันสีอยู่
เลย
เบิ่งแน่
ให้แม่อาบน้ำไปก่อนลูกโอ้ยเดี๋ยว
เจ้าหน้าก่อนเบิ่งแน่เบิ่งแน่ซ้ายน่ะเต็มตาเลย
อะไร อันนั้นก็
อาบน้ำล้างกระโตให้กำป้อนข้าว
มามามา
กินข้าวเช้าแล้ววะนี่
พูนพูนพูน
หลับตากันหลับตากัน
เบิ่งแน่รับตารับตาไว้รับตาไว้เออเบิ่งแน่โอ้ยมันเข้าตาไปแล้ว
ข้าวตาจะออกง่ายคืออย่างนี้
หนู
หลับตากันเหรอ
ผ้าโบเคนก็ตัดออกแล้วแล้วนั่นดำบ่ได้
มา
หวดเลยรถแบบนี้
แม่นเออ
เออหวดเลย
ล้างออกรถเบิ่งแน่มีแต่ขี้ดินขี้ตม คักเลยบัดหวด บัดหวดบ่อยู่เลยเบิ่งแน่
เบียร์แดบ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 
<laughs> บ่อยู่เลยหรือเขาเสือบ่อยู่แล้ววะ
ไปไปไปหลังทางหน้าก่อน
ไปไปไปบัดนี้ไปลูกไปขึ้นไปเช็ดตัวไป
ไปไปไปเปลี่ยนเชือกก่อนไปเปลี่ยนเชือกก่อนเดี๋ยวป้าถ่ายเด้อเดี๋ยวป้าถ่ายอยู่นี่เด้อ
เปลี่ยนเสื้อไปลูกไป ไปท่าเด้อ
ป้าถ่ายอยู่นี่ไปไปไป
เออมาแกงมา
ไปไปให้อะไรแม่แก้เชือกไป
ไปมาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เออ
ไป อ่า
เบิ่งป่าสิไปป่าแล้วหันเบิ่งนุ่งแพ้กัน
คน ซุปเปอร์แมนอยู่ ลองดูค่ะยังนี่กินข้าวกับยังนี่คือป้าไว้มันนี่นี่
เป็นกินข้าวแล้ว เป็นมา
ผัดหมู
ไหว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 จุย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 
ผัดปลากะหล่ำ มีทั้งเฮ็ด เมาเฮ็ดนี่บ่จักยังว่าวินหัววินหางบ่นั่นนี่ผู้ชมเม็ดลายแท้นี่
นี่เลยให้ไปนุ่งส่งกันไปลูกไปนุ่งส่งกันไปนุ่งส่งไป
อืม
ไป
ป้าพี่น่ะมื้อนี้แม่เพิ่นเผาบักซีรีนะ เฮ้ยจีหรือเผานี่เฮ้ย
เอา
เอ้ยก็เชื่ออยู่ว่าจะเผา
ไปเลยไหมไปไหมในห้องนะอย่าไปเหยียบตะปูด้วยฮะ
บ่ เอาชุดไม้พนุ่งอยู่พี่ค่ะ
ลงมา
บังแน่ เก็บไปใน ญาติสีใส่กัน เก็บมาไว้พี่ บังแน่ จีหรือเผาเผาเพิ่นวะ
ลงมา เหยียบเป็นตะปูเลย
อืมโอ้
โอ้เอา
โอ้ สีใส่ผู้สาวให้สีใส่ ให้ให้นั่น
ไม่
แม่นบ่ไม่ ไม่ก็เสียง
เสียงคือเสียงใหญ่แท้
ก็เสียงใหญ่แท้
ช้า
อ๋อพุ่น มาเกาะมาเครือคือว่าหาชีวิตเมื่อคือหมักใหญ่ไว้เธอ
เนาะคืน เลยเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เลย
มาแกะ มาแกะป้า
ประตูบ่
ประตู
เออ
เราห้องไปเตือนเรา
ไปสิลง
ไป เล่นนะนะแล้วก็
ไปดิน เดี๋ยวจะ มีพี่น้องเนาะบักลายหนึ่งนะมานะ
แม่น
มา โอ้ ใครแต่งตัวแล้วหรอบ่
อ่า
ยังพัดนั่นคือประกอบบ้านแน่น้อง
รอเลยบัดนี้
พัดพัดอันจะคือประกอบไว้กินนะบอกเขา
บ่ปอนที่ใส่แต่สาว
อืมดีแต่บ่มีมา
โอ้ย
งอ
ดีใจ
เผาบอกสินี่
ลืม ลืม
ลืม มันก็ข้างสุกข้างบ่สุกแล้วนี่ข้างนี้ยังบ่ได้นั่นอยู่
ใช่ข้างในมันนะ
โอ้
พอ
เอาน้ำนี่บ่สิดีนี่นะ
เลย
เออ
มันยังบ่แก้แบบไปหักมันเลย
โอ้ยเบิ่งแน่ ในมันกะเนาะมันยิงมาย่างแท้น่ะ
นี่ เออเอาปลาตัวลำบอกให้
หาเพิ่นน่ะ
แขวเหียน
มาเลิกยิงแล้วแค่
เต็ม ยิงแขว ยิงแขว
นี่ค่ะ
<laughs>
บอกว่าอาบน้ำแต่ว่านนี่
เลย
เป็นยังว่าอาบน้ำแต่ว่านนะ แม่ด้วยลูก
ลูก
นึกว่าแม่
อืม
ไม่อาบอยู่
เป็นอะไรเฮ้ยคือเมื่อยๆหงอยๆแท้ยังบัวเช้าอยู่บ่
อืม
ยังว่าสิไปส่งสโลม
ใส่ชุดโรมไม่ใช่
ว่าสิให้ไปใส่อยู่สุขศาลาก็มานอนอยู่เฮือน
ชุก
เมื่อย
ชุกสลาใช่น่ะ
อยู่นี่บ่อยู่ว่านากอยนี่บ่
เลย
เอาบ่ได้มี
ให้โทรแบบ
เพิ่นมาใส่พี่บ่เพิ่นบ่ได้บ่
แมน
บ่มีเบอร์โทร
ที่ว่าเพิ่นมาใส่ให้แม่เจ้าตัวนั้นได้ใช่แม่ไม้อันแม่เลี้ยงนะ
อันนั้นหมอกลาง
หมอต่าง
เลย
แบบในบ้านนี่บ่มีป่ะซะ
เพศในบ้านเนี่ยบ่ได้มีบ่
มีแต่อยู่บ้าน
อืม สิไปใส่อยู่พุ่นได้หิวมาบ่
เลย
ใส่สโลมเลย ปะทุบัดมาเพื่อนมันบ่ไหลได้อเฮ้ย
ยกมานะ
ยกมา ยก แบบนั้นมา จะเปิดน้ำไปบ่
น้ำหล่น น้ำหล่น
น้ำร่นได้
โอ้คำว่านั่นยังว่าเพิ่นมาใส่อยู่เฮือนเนาะ
แม่น ไปใส่อยู่พุ่นแล้วก็มาพี่ อืม อ่ะกินกินเบิ่งไปไปเบิ่งนะแม่เจ้าโยมลุงเด้อ
อืม ดูพี่แหละอยู่นี่แหละไป เมื่อไรมันติดเชือก
แม่เปิดน้ำไว้ เมื่อยยังก็เช้าสิไปใส่น้ำเกลือว่ะน้องแตวงานนี้ต้องพึ่งน้ำเกลือ
เนาะ
ไปหาหมอมาก็ยังบ่เช้าเมื่อยอยู่ อืม ถูเฮือนมันยังคือมีแต่น้ำอันนี้ ล่มหัวแตกได้เนาะ
อันนี้ยังไม่ทันทู
อืม โอ้ เมื่อยกับบ่ถูเฮือนก็ เช้าเมื่อยหันแห้งผู้จังถู
เพื่อน
เออเฮือนเฮามีลูกน้อยมันก็เปื้อนแน่ๆน้องเอ้ย อืม
นอนนอกเลย
นอนอยู่นอกพี่ มันมียุงบ่
กลางมุ้งเอา
กลางมุ้ง
มุ้งที่ใช้ไทยใส่แต่สาว
อืม
เจ็บท้องมัดไหนมาดุ
กินยังเจ็บท้อง เจ้าบ่เคยกินข้าวเจ้าอันท้องจะเปลี่ยนได้
โอ้เป็นก่อนแล้ว
เพราะว่ากินข้าวเจ้าแบบท้องเฮามันนั่น
เป็นก่อนแล้ว
หุงอยู่บ่เขา
หุงแต่เมื่อวาน ลูกบ่กินน้ำ
เออมันเป็นยังบ่เคยเลย บ่ต้องปิดแน่นมันสิบูดต้องปิดอันแบบงับๆไม่ไงไว้
ไปลูกแก้ไป เอาไปลุกลุก
อืม
แม่กินตัวนี้ลูกกินตัวนั้น
ดูกินข้าวเหนียว
เลย
นั่นแหละมากนะมากนะ เอามากนั่นเป็นบ่มาก
เมื่อยแล้วได
เมื่อยคือบ่มีแหงเมื่อยวินวิน
อืมไปไปออกมานั่งนอกแล้วพี่
ทูให้แล้วกัน
เมื่อยกัน พอแล้ว
เพื่อน
ถูแต่นี้เดี๋ยวออกมากับพ่อได้ เบิ่งจะเป็นเงาอยู่ว่าเปื้อนอยู่ไปเบิ่งเพื่อนเรื่อยนี่กว่า <laughs> เออย่างไปเห็นน้อยๆเพื่อได้เหือเรื่อย เงา หายตัวเห็นกับเงากับเงาคือกันเนาะเงาขี้ฝุ่น จะเงาแบบไรเงาขี้ฝุ่น เห็นเงาเจ้าของยืนอยู่ขี้ฝุ่นดิ ว่าบ่ปานนั่นติเฮ้ยเห็นว่าเพื่อนกัน ว่าเสียหายเจ้าของเองแน่นี่ เราก็ถูอยู่เนาะอาทิตย์ละเทื่อ อ่าน <laughs> มามือถูดิ ถูเช่าแดงบ่ <coughs> สิใช่วะอ้าโธ่วะสิใช่วะ นั่งกับลุงพู
ไปเด้อไปไปเด้อ
อืมเนี่ยมันขึ้นใหม่เนาะเฮ้ยบังเอิญเนาะ
อืม
ไป เออไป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 
อืม
เอาไว้อย่างนั้นน่ะ มันเหี้ย
เมื่อย เพลีย เมื่อยจิตเมื่อยใจเมื่อยร่างกาย โอ้ยเนาะ น้องสาวเฮานี่เป็นจังไดแม่พี่น้องเอ้ย
หน้าตาบด
คง หน้าตาบ่ชื่นบ่หวานมันพอชื่นได้แล้วบัดนี้ บ่สิใช่แม่เจ้าเป็นยังหำ
หือ
เป็นยังก็
เป็นยังนะ พี่จะป้ายอ่ะเป็นยัง
เป็นคือป้านี่ ว่าเป็นคือป้าก็เจ็มแล้วคือป้า
มา แม่เจ้าเป็นยัง บอกมา บอกมาเดี๋ยวนี้ กินนะ เฮ้ย
คิดฮอดเดี๋ยวว่าคิดฮอดป้ากับลุงอยู่บ่ บ่ได้มาสามมื้อเนาะมื้อที่สี่
เมื่อกี้นอนหรอกกินนอนก็โทรหาเลยนี่
โทรอยู่เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่เพิ่นโทรหาแล้วจังมานี่
หาเนี่ยเนี่ยนี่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 
ตกใจเบิดได้โทรหาเมื่อคืนนี่เตียวเว้ย แปดโมงครึ่ง
โตตอนโตโตตอนนั้นเนาะ
เกือบแปดโมงเนาะโทรเมื่อคืนนี่เนาะ
แม่น อืม
โทรมาเปิดกล้อง
ไปเล่นน้ำเสียวโอ้ยคงคอยใส่สโลมมาเบิ่งแหน่เด้อเบิ่งสีใส่ซอยแหน่
เออ อันนี้
อืม
น้ำหล่น
เอ้า
น้องยังบ่มอดอยู่
ยังไม่ได้ปิดบอกกันนี่
ประดินน้ำเสียวเสียวเพิ่น
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเอาไว้นะ
โอ้ทำใส่สโลมนี่
เอาไว้เอาไว้ไว้
สิเล่นตามลูกบ่ได้ดอก
อืม
ต้องมีคนเบิ่งสิใส่อีกคนนึง มันสิใส่ดี
จังหน่อย จับสโลมแลนตามลูกแพงกันเนาะ
อืม โอ้ถืออันนี้เจ้าได้ดุ
อย่า เอาไว้เอาไว้ไว้นี่ไว้ไว้มา
เอาไว้เอาไว้ไม่ป้าลูกมาไม่ป้ามา
เอาไว้มาไว้
ไม่ป้าไปตีลุงมา มาดูมา มา
เฮ้ย
เอาไว้ไว้
เสียไปไหม
ให้ป้าได้ลุง
ไว้นี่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  ยังอยู่บ่ใส่นี่นะ
โอ้
ใส่มือหน่อยใส่มือหน่อย บ่เล่นบ่เล่นนะนะ
เออแม่ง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 
เอาไว้เอาไว้
อืม
เอาไว้อันนี้
โอ้ หมดแล้วบ่
เออ
อืม
หืม
บ่ลิ้นลงปัดนี่
แมงนะ นะนี่นี่นี่
อุ่นข้าวแต่เมื่อวาน
ฮะ
ว่าอุ่นข้าวแต่เมื่อวาน
โอ้คือว่าบ่ได้กินข้าวแต่เมื่อวาน
ใช่นี่
อืม
อืม
แบบตุ้นนะ
อุ่นไว้หนึ่งถ้วยหนึ่งกับสามมื้ออุ่นพอได้เนาะ
โอ้ย คุบกับคุบแห้ง น่ะเบิ่ง
บ่กินข้าวเจ้าเลยหนึ่งให้เพิ่น
บ่เคยอย่างน้อยบ่เคยอย่างน้อยบ่เคยกินข้าวเจ้าแบบมันแบบน้ำพิงกับส่วนใดอะเพิ่นว่ากินได้อะนะ
กินได้มัน
มากินข้าวผัดเนาะ เคยกินได้อยู่โรงเรียนก็กินข้าวนั่นเด้
แต่ก่อนกินอยู่หลังๆยังบ่ได้กิน
อืม อืม
อันนี้ว้ายตะปูตะปูมึงเนี่ย
อืมตะปู
แล้วเข้าเข้าไปยังก็ในบ้านเมื่อคืนนี่นะ
ตะปูนะ มาพี่ลูกนี่นี่นี่
เห็นไปบอกเสี่ยว
ไปบอกเซียว ถ้าใส่สโลมให้เซียวมาอยู่นำลูก นำ
อืม
อื
เสี่ยวมาเบิ่งนำ
ม เบิ่งลูกเราก็ยังพอแห้งเนี่ยติ <laughs> มาเบิ่งลูกมาเบิ่งสีใช่เพิ่มอีก
บ่มีไผบ่จะแบบเพิ่นเคยเข้าสโลมมันยังไปเอา
เบอร์โทรเพิ่นอยู่นี่เพิ่นถามเบิ่ง
ยันว่าเพิ่นมีเบอร์ เออ โทรให้เพิ่นมาใส่พี่ยังใครไปใส่พุ่นแล้วก็หิวมา
ใช่พูดหิวมากบางทีเลือดออกแล้วบ่ได้ไหลได้น้องเลย ขนาดเฮาไปถ่ายเบานี่ ก็ยังมาแล้วยังนั่นเลย เป็นอะไรจิตใจนะเมื่อย
ไม่ เป็นเวน
คิดลายไปจ้ะ
บ่นะ
แมน เบิ่งสิเช็คเบิ่งนี่
อืม
หมอสิมาเช็คเบิ่งตรวจเบิ่งหัวใจก่อนเบิ่ง
ตรวจเบิ่งบ่ ตรวจเบิ่งหัวใจ
หัวใจอยู่ข้างเลย ข้างซ้ายเลยเนาะ
<laughs> โอ้หัวใจอยู่ข้างซ้ายแล้วเนาะสิไปอยู่ข้างไหนฮะ
ข้างนี้ว่าหัวใจนะเบิ่ง
หัวใจชี้ห้องอันนี้
หัวใจ เฮ้ยเบิ่งตรวจเบิ่ง หัวเต้นเฮ้ยหัวใจ
เอาบ่ห่วยบ่เต้นกันเนาะสิใช่
นี่สิใจก็มาตรวจด้วย
เออตรวจเบิ่งอีกพุ่น
เออ
เอ้ย
เออสิใช่มามาบางป้าจะตรวจเบิ่ง
ส่องมึง
ตรวจเบิ่ง
เออเห็นว่าเห็นว่าสิใช่
เฮ้ย
เจ้
เออ หัวใจ
ส่องมึง
ลังแบบ
กำลังสับสน
กำลังบน กำลังสับสนตอนนี้เด้อหัวใจเจ้าอ่ะเด้อ
อืม
สับสนเนี้ย
แบบ คิดอย่างนึงแต่ หลายหลายความคิดแบบคิดหลายเรื่องเดี๋ยวนี้
เออ
อยากให้มันดีนะอยากเข้ากอทำไม
อืมบุญนี่กับมาเฮ็ดน้ำป้าอีกแล้วมื้อนี้
โอ้
ได้โอ้มียังอยู่นี่คุณ
ย
ป้าหยอกแม่เจ้าไป
มิ้น
เออ
ซื้อ
อืม
เพิ่นเพิ่นว่าเอานั่นนี่ใส่ข้อแม่เพิ่นนั่นน่ะ
พี่เอ็มป้าพี่
พุ่นน้ำป้าพุ่น
มาได้นี่ ป้าตรวจเบิ่งหัวใจแม่เจ้าหัวใจแม่เจ้าตอนนี้กำลังสับสนกระวนกระวายอยู่
มี มีหยังปิดบังป้าอยู่บ่ติ
อืมแล้วก็มีเรื่องผิดหวังป้าอยู่นี่
เออ
นี่
บ่ยังมีนี่นะ
<laughs>
บ่ได้เปิดเผยเบิดเลย
บ่นะ
นะ
บ่นะ
เบิ่งไอ้เหยียบตะปูแล้วนั่นน่ะตะปูเห็นบ่ตะปูน่ะ
อ่าได้ลูก
ถูกไหม
เนาะนี่ใดที่ว่าอยากเว้ากะบ่ในคลิปกะเว้าดังไม่ก็ได้น้องเอ้ยเนาะ มันเรื่องบ่สบายจอกไว้ใจสิ่งใดเฮาเว้าบ่ได้กะบ่ต้องเว้าเนาะ
แม่น
คือว่าแหละมันก็ผ่านมาหลายมื้อยังเมื่อยยังสุกเศร้าอยู่หน้าตายังบ่ชื่นตาหวานอยู่
ไปหาหมอก็ไปดูอยู่ ว่าสิไปดูอีกยันว่ามีแนวทักท้วง
สิมีหยังทักน้องเอ้ยมีแต่เฮานี่แหละ
แม่น
ถ้าว่าเจ้ายังคิดนี่แหละมันก็เฮ็ดให้เฮาไม่เรื่องคิด
มีเรื่องเครียดเนาะ
มันก็ต้องเมื่อยต้องเครียดไหนว่าเจ้าจะเป็นโรคนั่นนะโรคความดันพุ่นนะค่ะ ความดันขึ้นนี่ก็เยอะอีกเนาะ
อืม
ต้องไปตรวจนี่ก็มีแล้วนะนี่ต้องชงขึ้นนี่
ไปส่งความดัน
อืม ต้องชงขึ้นแล้วนี่คิดหลายเด้
อืม คิด
อืม
มารถจ้างแน่
คิดแล้วก็พักผ่อนบ่เพียงพอนี่แหละ
หน่อยหนึ่งก็
อืม
เออพักผ่อนบ่เพียงพอนึง
อย่างหนึ่งกลางคืนนอนหลับอยู่บ่กลางคืน
รับอยู่
อืม หนาคือแบบมองมองเศร้าๆเนาะ
แม่น
<coughs> บ่ชื่นตาหวาน
วันซักยา
สักยาใช่
อยู่บนเกาะกวดเลือดมันนั่นพุ่นน่ะ
เอ่อ ยากับเพิ่นก็ว่างมาให้กินเลยซักก็ได้ซักสมมันหนึ่งถ้าเป็นโรคธรรมดานี่ก็เศร้าแล้ว
แม่น
ยังไปส่งน้ำ ไปส่งน้ำ
อืม
ใส่สโลม
ใส่สโลม
อืม
<coughs> ใส่สโลมมันก็สิหันแห้งไว้อยู่
ว่าเป็นแต่ละเทื่อนี่คันใส่สโลมนี่ดี
อืม
ก็ใช้เนาะ
ใส่ ใส่นั่นเจ้าต้องหาคนมาบ่งลูกก่อนเด้อจังใส่
เขาอันนั่นเด้จะเขาเมียบ่ไล่มันหยังได้เพิ่นบ่เคย นั่นบ่บ่มีเบอร์หมอบ่หยังบ่
เพิ่นช่วงสิมีแท้เนาะ
แต่ว่าเรามีเนาะ
บ่ได้โทรถามเพิ่น
อืมลองโทรถามเบิ่ง
เห็นว่าแบบเราเคยมาใส่มาหยังนี่
เพราะว่าเอ้ยพาเจ้าไปใส่อยู่พุ่นน่ะกลับมาน่ะกลับไล่แต่ว่าแต่ว่าย่านมาน่ะย่านเลือดมันเลือดมันออก
มันสิบ่แล่น
มันสิบ่แล่นสโลมเจ้าสิบ่แล่นได้บาดนี่ มันสิยากกว่านี้ได้น้องเอ้ย แต่ว่านี่คือไอ้พาเจ้าไปนี่เจ้าต้องหาคนมาอยู่กับสีไส้ก่อนถ้าเจ้าเอาสีไส้ไปน้ำน้ำนับรองรุดมาแต่นำทางเลย
อืม ดึงติ
แม่น ต้อง มาให้เพิ่นให้มีคนมาอยู่เพิ่นนี่อยู่ก่อน แต่ต้องใช้แต่เช้า มันยังเบิดไว้นี่มันก็สวย
บ่แต่ว่าคือน้องเพิ่นบ่ได้อันนั้นปานใดเพิ่นก็เอ่อเพิ่นก็สิ
บ่ได้ไข่บ่ได้เพียมันก็สิเป่งแห้งเนาะ
เพิ่นเพิ่นก็ไว้เพิ่นก็สิเป็นอีกลำดับหนึง
อืม
ก็สิเบิดอยู่ไว้อยู่
ได้ปะ กินข้าวกินน้ำก็แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ อืม
กินแซ่บอยู่แต่กินแล้วเมื่อย
เมื่อย ก็สิจังไรเนาะ <coughs> และสำคัญที่สุดก็คือกำลังใจแหละ
อืม
กำลังใจเด้อจิตใจของเฮาแหละน้องเอ้ย ถ้าเจ้าว่าเจ้าบ่ได้คิดแต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ว่าบ่คิดคนเฮา มีทั้งมีเรื่องป่านนี้สิบ่คิด
มีเรื่องปานนี้เนาะ
เนาะ ก็ต้องคิดแต่ ตัวไผไผก็บ่เชื่อเราว่าเจ้าว่าบ่คิดนะ เจ้าเบิ่งหน้าเบิ่งตาเจ้าก็มันสิบ่จักเจ้ามาก่อน
โอ้ไปพุ่นเลยนี่
ผู้จักกันมานี่คือหน่อยก็ฮอดเดือนนี่ก็ยังเดือนสิบเนาะก็ปีหนึงพอดี
นั่น
มันสิเห็นกันเมื่อวานนี่ แค่เบิ่งแววตาก็ยังฮู้อยู่นะว่ามีเรื่องหยัง
นี่ โอ้ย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 
โอ้ โห
คักเลยเจ้า
มินหัวน้ำพอนี่วะจ๊ะ บ่สิใส่ ให้นายแม่เครียดบ่เจ้านะ เพิ่นมาจำมั่มจำมั่มเอาเนาะบัดนี้ที่ได้กับโตนะ
อืม ข่อยข่อยเฮ็ดหยังล่ะว่าได้เนาะ
ชิมันมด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 น้ำตีนมดมดมด มดดินซับ อืม อาจังใดก็มีแต่เราลองถามเบิ่งในบ้านนี่ก่อนถ้าเพิ่นมีเบอร์ใดให้เพิ่นมาใส่ให้อยู่เฮือน
แม่น
ให้เพิ่นคิดค่าน้ำมันเอา เนาะ แต่ถ้าว่าไปใส่อยู่พุ่นก็มาได้อยู่น้องเอ้ย
อยู่บางไดสุขศาลา
ไอ้
นกอย
เลยน่ะ บ้านน้องนิวน่ะเลยเอิ้นแกโรงเรียนหน่อยนึง
<coughs> นักก้อยห่วยโพ
แม่
ปาโต
บ่นกอยโค
<coughs>
มันอยู่ในก้อยโคกบ่ค่ะ
ใกล้วัดบ่
แล้วก้อยห้วยได้น้องเอ้ยเอ้ยเห็นทุกศาลานะ
นกอยโค
อยู่หม่องได
อยู่ใต้ไก่โรงเรียนทางใต้โรงเรียน
แต่โรงเรียนเพิ่นหน่อยนึงบ่แม่นนั่นโตลงพุ่นบ่ แล้วก้อยแล้วก้อยห้วยเลยแล้วขัวไปหน่อยนึงเคยเล่นหน้าโรง
หมอตัวนั้นก็มีอีกมั้งตัวนั้นก็
บ่ฮอด
อ่
มีอีกอะนะ
บ่รู้ตอนนั้นบ่เคยไป
า แต่ตอนนั้นก็ไม่เอ้ยเห็นตอนนั้น
อืม
อืมอยู่ในก้อยโคกพี่
อยู่
โดย
อยู่นคร
เลยเพิ่นไม่เฒ่าไปเห็นบ่ ไม่เฒ่าที่มาหาเจ้าเด้อเอ้ยเราเมื่อส่งเอ้ยเมื่อส่งเรานะ
ใกล้ๆเห็นบ่
ลุมวัดลงไปอีกแม่นบ่
ทางใต้ โดย
อืม
อ๋อ
อืม
อืม
ถ้าสิไปนอนอยู่พุ่นใส่เพิ่นเพิ่นมีเตียงนอนบ่
มีอยู่
แต่นี่ได้นี่
อืมจังแล้วจะได้ให้เสี่ยว
เนาะยากอีก เอาไปเลี้ยงถ้า
บ่ไปนะอยู่นำอยู่พุ่นนะ
โอ้ย บ่ได้บ่
ลูก
เออ
มีลูกเราสองสามคนซ้ำกันหัวปิ้นหัว
เพิ่นก็พอแห้ง
แฮงคักเลยเนาะ
แม่น หมอได้สิไล่มาก่อน
อืม
อ้าวกินบ่ เอากินไหม
โอ้ยอย่าไปจับเจ้าจะไปจับพิษสูตรละหั่น
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาเอาเอาซะเอา
ขอโทษ
เพิ่นให้แม่เพิ่นบ่เจ้าจับบ่
เออขอโทษเด้อ
เนาะ
ไม่ได้รับอนุญาต
เออ เออ เฮ้ย
อย่าบอกนะให้อย่าได้ยินเดี๋ยวได้ยินเสียงยนต์
อย่าโลดอย่าโลดจะ
บ่มีดอกเอา
เอาแม่เอาแม่น้ำนะ
เอา
ได้ยินเสียง อุ้ยย่าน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 
เสียงยัง เสียงแมว ให้ได้ยุ่นลุงเจ้าวันเข้าป่ารถมานี่
อืม
เอ้ย
แม่ยังไม่ได้ยินซ้ำเสียงรถเพิ่น พุ่น
ย่านเด้เสียงหยังอันนี้
ชิแมว
ตาปักเฉยเลย
ยังพูบ่อะ อะ
อ๋อ
ได้ยินเสียงยุ่นตาปักเฉยเลยติ
อืม บ่ผ่าแขนเขาบอกแล้วได้มันดำแล้วนี่ผูกไหมเด้อ
จักมานำเพิ่นจับขายวันหนึ่งให้ผูกแขนให้
อยู่น้ำมันไอ้ ถุงเสื้อยีนลุงอะมีอยู่ไผ่อันน่ะมาแต่วัดน่ะ เดี๋ยวเอามาให้
อืม
มีบ่
มาผูกให้แม่นี่ข่อยว่าบ่ต้องผูกให้ลูกดอก
มีอยู่บ่ แม่น มีแต่คือมีได้สายเส้นอยู่ไป
ขอนขอนเชียร์แล้วนี่นะขอนพายุก็น่าก็โตเลย
ที่ว่าที่ว่าเนี่ยพอให้เฮามื้อนั้นน่ะ
คือแต่น้ำปลาหน่อไม้อยู่
แม่น คือน้ำปลาไม่ดี เออใครอยู่
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ก็ไปสั่งหน่อไม้ไว้สองสอบ
อืม
เฮ็ดหน่อไม้ทอง
เออฝันเห็นเจ้าคืนนี้แต่ว่าบ่บ่
<laughs> นี่บัดเอิ่นปิดคลิปกันติ
แม่นเออ
ปิดคลิปสิเล่าสิฟังบ่
อืมพี่คีบก่อนในบอกในบ้านเต็มเพื่อนจะเลยเมื่อคืนนี่ ตื่นมาเอกก็เล่าชวนนะไอ้ตัวฟังแต่เช้าผม
เพิ่นสิเฮ็ด
เนาะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องบ่ดีแหละฟันกะ เนาะ
ฝันให้เรื่องฝันได้ซื่อ
ฝันเนาะเรื่องฝันมันก็คิดบ่ได้มันก็บ่ฮู้ว่าเขาฝันหยังแต่ว่ายัน
เออ
คงสิบ่เป็นแบบนั้นติวะ
อืม
ในบอกในบ้านเต็มเลยอยู่เพื่อนน้องแตว ความฝันเมื่อคืนนี่ เลย เขามา คือว่าเจ้าไปบอกไม่เฒ่าให้พอเขามามีเรื่องหยังนะ
บ่เห็นแม่เพิ่นว่าสิเอาเงินให้
แม่ใช่
แม่บุญสิเอาเงินให้เพิ่นซื้อข้าวบ่
ให้พอจะนะโอ้ เดี๋ยววันนี้สั่งให้เราเข้ามา
น่ะ
ให้เราเข้ามาแล้วบ่
อ้าว
อืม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 
อ้าว
โดยโดย
คือว่าเราเอาโทรศัพท์ให้เราแล้ว
บ่ได้ใส่บ่โทรศัพท์นะ
แบตเบิดแล้วก็ได้ที่ไปสากแค่เนาะ
อยู่หน้าติ
โอ้ย
อืมอืม
พูน
อ่ะ
ถามนะบ่าวว่า ใส่บ่ได้แล้วมันตัดแล้วเขาว่าตัดได้จังได๋เขาเติมเงินแล้วเขาก็เอาไปให้เพิ่น
อืม อืมอืม
แต่มันแบตเบิดแหนะเราจะสิไปสากสิได้
ไปซันพอตรงนี้
ไป
เนาะมีแต่ว่าหากินข้าวกินน้ำน้องเอ้ยแต่ว่าจังไรก็จังว่ากัน
ไปเสียแม่ไปเอา
แม่น
ให้เจ้าหาคนเบิ่งสีไส้ให้ก่อน
คำใส่นี่ก็ให้มันเบิดเว้นแล้วเนาะคำมัน
โอ้ยไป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 
คำมันเบิดเว้นมันขับมาเพิ่นก็สิยากอย่างนี้นี่
สบายดีไปลุงกัน เมื่อก่อนเด้อ เออเพื่อนอะ
เลย
เออ
เมื่อก่อนเด้อบ๊ายบาย
สบายดีอยู่ ทุจ้ากันทุจ้ากัน
แจกกันแจกกัน
ทุจ้าก่อนจ้ะทุจ้าก่อน
แจกกันฉัน
คำบ่ทุจ้าป้าบ่ให้ไปน้ำไหน
ไปเลยไปน้ำป่า ทุจ้าก่อน
ทุจ้ากัน
สบายดีป้าลุงก่อน โอ้ยฮะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนให้พี่น้องเลย
แจกกัน
อาการบ่ไหวแล้วทั้งน้องสาวต้องพึ่งน้ำเกลืองานนี่เนาะ
แม่น การนัก
อาการหนักเลยอ่ะ งอยๆเลยว่าสำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อป้าลุงเด้อสบายดี
เอ้ ยทุจ้ากันไหมทุจ้าจ้า เฮ้ยเอ้ย
โอ้โอ้โอ้ย
หนำหน่อยเอ้ย
น้ำ